สวัสดีครับ พี่น้อง วันนี้ตาวิตร์คนรักป่าก็ได้เข้ามา เทฟุตบาทนะครับเทพื้นอ้อมบ้านเขานะครับ วันนี้เริ่มงานครับ ครับกำลังปรับเนื้อที่นะครับ พาช่างจุนขุดดินเด้อวันนี้เด้อ
เดี๋ยวเรียบรักมัน
สวัสดีค่ะพี่รอนค่ะ
นี่
สวัสดีค่ะพี่รอน
ไม่ทันหรอก
ปรับพื้น
เพราะอันนี้ไม่ต้องเลี้ยมหรอก ตีเขาฟ้าเลย
กำลังปรับพื้นที่ ไปเทฟุตบาทนะครับ ฟุตบาท ข้างบ้านครับ
เด้อแดดร้อนเด้อวัด แดดฮ้อนแดดฮ้อน
นี่ครับหัวหน้างานครับ หัวหน้างาน ครับด้านนี้ เดี๋ยวลองขุด ไอ้เวียนมา ถนนเวียนมา วัดเอาจากนี้ มาวัดตัวนี้จะจุนจะได้อยากจะไปถึงคุณจะไม่ต้องไปถึงนู่น จน วัดออกจากเสาไปสามสิบเด้อ
ตั้งยังไง
ไปวัดออกจากเสามาสามสิบเซน ขยันเออ ขยันขันแข็ง กำลังปรับดินพื้นมันทางนี้นะครับอ้อมบ้านมันนี่ครับ ดูกันเด้อทางมันกี่พ่อหรือว่าขุดลงมากกับพ่อหรือว่า
นะ
เออมันสูงหรอ
พ่อเนี่ย ว่าจะมึงได้ที่ โอ้ย อุ้ยไปหาพัก
ทีมงานตาวิตร์คนรักป่า ทีมงานตาวิตร์นะครับเด้อ
ไรเฝ้าไทย
ถ้าที่โอ้เดี๋ยว
วันเดียวก็ได้พันกว่าบาท
สำหรับคลิปนี้ตาวิตร์ก็ ขอยุติไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยววันที่ที่มา
ไปหากินก๋วยเตี๋ยว
ถ่ายเบิ่งใหม่เนาะครับ สำหรับมื้อนี้ตาวิตร์ก็
อยู่หน้าบ้าน
สำหรับมื้อนี้ตาวิตร์ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม